บริษัทยงกิจอลูมิเนียมจำกัดและบริษัทยงกิจวินโดว์แอนด์ดอร์ซัพพลายจำกัดพร้อมเปิดบ้านต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโครงการผู้รับเหมาสถาปนิกเจ้าของบ้านและรวมไปถึงสื่อมวลชนทุกแขนงณอาคารโชว์รูม TOSTEM Studio โดยยงกิจตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสี่สองถึงหนึ่งสี่สี่ ถนนสรรพสิทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสี่แยกวัดแจ้งในวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความพิเศษของงาน Grand Opening TOSTEM Studio by ยงกิจในปีนี้บริษัทยงกิจอลูมิเนียมจำกัดเปิดตัว TOSTEM Studio เป็นครั้งแรกภายใต้คอนเซปต์ Comfort Performance and Design Freedom พร้อมเปิดตัวสีประตูหน้าต่างอลูมิเนียมใหม่อย่าง Dark Grey Comfort ความสบาย Performance ประสิทธิภาพด้วยความสามารถในการป้องกันการไหลย้อนของน้ำเข้าผ่านชุดประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคุณภาพ TOSTEM ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม TOSTEM ยังมาพร้อมกับเอกลักษณ์พิเศษอย่างระบบการเคลือบผิวอลูมิเนียม เท็กซ์การ์ดช่วยปกป้องสีซีดจางจากสภาพแวดล้อมป้องกันการสะสมของฝุ่นและสิ่งสกปรกพร้อมช่วยให้ผิวอลูมิเนียมแข็งแรงขึ้นและป้องกันรอยขีดข่วนบนผิวอลูมิเนียมคงความเงางามของสีไว้ได้นานกว่า สี่สิบ ปีประตูหน้าต่างอลูมิเนียม TOSTEM ผ่านการทดสอบและการยอมรับด้วยมาตรฐานระดับโลก Design Freedom อิสระในการออกแบบนอกจากคุณภาพที่เราใส่ใจ TOSTEM ยังมองเห็นความสำคัญของทัศนียภาพที่ดีขึ้นและความสวยงามเชิงสถาปัตยกรรมของที่อยู่อาศัยเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้ายงกิจคือผู้นำด้านวัสดุก่อสร้างเชิงสถาปัตยกรรมคือตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียม ยู พี วี ซี คุณภาพและงานอลูมิเนียมคอมโพสิตด้วยประสบการณ์มากกว่า สามสิบหก ปียงกิจตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภายใต้ชื่อหจก.ยงกิจอลูมิเนียมก่อตั้งและบริหารโดยคุณเอกกร ออนประภาชัยสงครามโดยจำหน่ายสินค้าประเภทกระจกและอลูมิเนียมเส้นต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ขยายกิจการและเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทยงกิจอลูมิเนียมจำกัดพร้อมทั้งขยายกลุ่มธุรกิจมาในส่วนของงานบริการติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมทั่วประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทได้ขยายกิจการอีกครั้งโดยเปิดเป็นโรงงานประกอบประตูหน้าต่าง ยู พี วี ซี สำเร็จรูปที่อำเภอวารินชำราบในนามบริษัทยงกิจ Window and Door Supply จำกัดและเปิดโชว์รูมยงกิจภายใต้ไอเดีย Total Housing Solution ที่ถูกก่อสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่มากขึ้นของลูกค้า เน้นการสร้างประสบการณ์ในการใช้งาน และนำเสนอสินค้าใหม่เชิงสถาปัตยกรรม อย่างเช่นประตูหน้าต่างอลูมิเนียม ยู พี วี ซี อลูมิเนียมคอมโพสิต วัสดุงานเฟอร์นิเจอร์ ประตูม้วนเหล็ก กระเบื้องยาง ม่านม้วน และงานกลุ่มฝ้าเพดานต่างๆ ปัจจุบันยงกิจกรุ๊ปยังเป็น Certified Dealer หรือตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งอย่างเป็นทางการของแบรนด์ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมชั้นนำ สัญชาติญี่ปุ่นอย่าง TOSTEM ยงกิจจะมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมประตูหน้าต่างคุณภาพอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อมอบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปให้กับลูกค้า
สตูดิโอตรงนี้เนี่ยคือสามารถรองรับ ผู้ ที่ต้องเจ้าของบ้านที่ต้องการจะมาเปิด จะกำลังจะสนใจจะเปิดทำบ้านใหม่ หรือต้องการจะ renovate นะครับก็สามารถใช้บริการของเราได้ แล้วก็มามาลองเลื่อนมาลองทดสอบบานที่เขาเรียกว่าบานพรีเมียมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเราก็จะได้เราจะได้รู้กันว่ามันมันต่างจากตัวธรรมดาอย่างไร นี่คือเหตุผลที่เราเปิดเป็นสตูดิโอครับ และนอกจากนี้เนี่ยทางตัวสตูดิโอของเราเนี่ยก็มีห้องประชุมซึ่งสามารถให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการของเรา แล้วก็มีมีบุคลากรที่สามารถให้ความรู้เชิงลึกและแนะนำลูกค้าได้ครับ สินค้าของ TOSTEM เนี่ยเราอาจจะเน้นในเรื่องของลูกค้ากลุ่ม medium to high to high นะครับ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้นะจะให้ความสำคัญในคุณภาพของวัสดุ ครับซึ่งต่างจากสมัยก่อนที่จะเน้นในเรื่องของราคา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือคนเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่ก็ต้องการของที่มีคุณภาพ และสามารถตอบโจทย์ให้กับการใช้ชีวิตประจำวันได้ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าของบ้านพี่ๆสถาปนิกก็สามารถเข้ามาใช้บริการของเราได้นะครับ มีทั้งห้องประชุม มี พนักงานคอยดูแล และมีสินค้า TOSTEM ที่เกือบจะครบทุกซีรีส์ที่ TOSTEM นำมาขายในประเทศไทยเลย สามารถมาดูที่นี่ได้ครับผม
ก็วันนี้ที่มาร่วมงานกับยงกิจอลูมิเนียมก็เรามาเปิดที่เราเรียกว่า TOSTEM Studio นะครับคำว่า TOSTEM Studio ก็คือว่าเป็นโชว์รูมเนาะที่เราใช้สินค้าของ TOSTEM เองเนี่ยประตูหน้าต่างของ TOSTEM เนี่ยมาตกแต่งแล้วก็เอามาโชว์ในนี้ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าที่เป็นทั้งเจ้าของบ้านเป็นพี่ๆสถาปนิกหรือเป็นเจ้าของโครงการเองก็ตามนะฮะที่ที่อยากจะได้มาเห็นสินค้าเนี่ยแล้วก็ได้มาลองจับลองเปิดดูว่าสินค้าของ TOSTEM เนี่ยต่างกับท้องตลาดอย่างไรต้องต้องเรียกว่าสินค้า TOSTEM เนี่ยเราเริ่มต้นจากประเทศญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยสามสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยเราตั้งโรงงานที่เมืองไทยที่นวนครแล้วเราก็เริ่มทำตลาดโดยที่เรายึดมั่นตามมาตรฐานการทดสอบคุณภาพเนี่ยตามมาตรฐานญี่ปุ่นเลยเพื่อจะยกระดับมาตรฐานการใช้งานสินค้าในบ้านเรานะครับเพราะนั้นเราก็อยากให้ลูกค้าในภูมิภาคต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเห็นสินค้าได้มาลองจับได้มาลองใช้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทางยงกิจอลูมิเนียมกับ TOSTEM วันนี้ร่วมมือกัน สร้าง TOSTEM Studio ซึ่งเป็นแห่งแรกในในอุบลเนาะแล้วก็จริงๆแล้วต้องต้องเรียกว่ายงกิจอลูมิเนียมเนี่ยเขาก็ผ่านเกณฑ์ของการเป็นเราเรียกว่า TOSTEM Certified Dealer คือเรามีการประเมิน dealer ของเรา แล้วเขาก็ผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับก็ก็ถือว่าเป็น dealer เกรดดีของเราเลยนะครับ